สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำนะครับประจำวันที่ 17 กันยายนนะครับ พุทธศักราช 2563 เรามาเริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำนะครับกองทุนทองคำ SPDR นะครับ ถือครองทองคำอยู่ที่ 1,247.57 ตันนะครับ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับผม คราวนี้เรามาดูในส่วนข้อมูลนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ ที่ว่าโอ้โห สนุกสนานกันเลยเมื่อคืนเดี๋ยวผมเริ่มดูก่อน โอเคนะครับการประชุมเมื่อคืนนี้ตัว FOMC นะครับ ก็ไม่ได้แรงอะไรอย่างที่เราคิดนะครับก็ยังมีภาพมอง ออกมาในมุมมองที่ดีกว่าที่คิดนะครับคือก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่0ถึง 0.25 นะครับ และก็หากว่าเศรษฐกิจดีขึ้นอาจจะมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งข่าวดังกล่าวเนี่ยก็เป็นผลบวกกับดอลลาร์นะครับ ก็ทำให้ดอลลาร์ index นั้นดีดขึ้นไปนะครับแล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจ ที่ผมได้เจอมาเมื่อสักครู่คือ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวหาดูแป๊บหนึ่งโอเค คือเขามองภาพรวมถึงแม้ว่าจะมีโควิดนะครับGDP ของโลกเราเนี่ยปกติจะโตปีละ 2.5 ถึง 3 นะครับ แต่OECD เนี่ยหรือองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและพัฒนาเนี่ยครับ เขามองว่าถึงแม้ว่าจะมีอัตราการติดลบนะครับ ประเมินไว้ที่ประมาณ -6 นะครับ แต่เขาประเมินใหม่รอบนี้คือ -4.5 ครับคือก็ยังลบครับแต่ว่าก็ยังดีกว่าเดิมครับก็คิดว่าอาจจะมีการฟื้นตัว ได้ไวกว่าที่คิดนะครับอันนี้ก็เป็น ผลดีกับดอลลาร์กับค่าเงินแต่ว่า ก็มีผลไม่ดีกับทองคำนะครับก็เลยทำให้ทองคำมีการย่อตัวลงบ้างนะครับ แล้วก็ อีกข้อมูลที่น่าสนใจเดี๋ยวผมไล่ดูก่อน ก็คือ FOMC เมื่อคืนนี้นะครับมีมติเอกฉันท์เลยว่าจะคงดอกไว้ที่0ถึง 0.25 นะครับแล้วก็คง QE ไว้ที่เดิมนะครับที่ 1 แสน ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับผม แล้วก็ให้ความสำคัญกับการว่างงานเป็นอันดับหนึ่งเลย ว่าจะเป็นยังไงการว่างงานเพิ่มขึ้นไหมแล้วก็ เรื่องอัตราการว่างงานและอัตราเงินเฟ้อนะครับ เข้าสู่นะครับส่วนการว่างงานเนี่ย 4% ส่วนอัตราเงินเฟ้อที่ 2% นะครับ ก็อาจจะคงอัตราดังกล่าวไว้จนถึงปี 2023 เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลบวกกับทองคำนะครับต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง ก็มันมีบางอย่างดีบางอย่างไม่ดีนะครับ แต่ว่าก็ทำให้ราคาทองคำย่อตัวลงนะครับ ก็คราวนี้เรามาดูในส่วนของ ปฏิทินเศรษฐกิจประจำวันนี้นะครับปฏิทินเศรษฐกิจประจำวันนี้ที่น่าสนใจคือช่วงประมาณสักทุ่มครึ่งนะครับรายงาน จำนวนใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับประเมินไว้ที่ 1.52 ล้านนะครับก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงแล้วก็จำนวน อีกข้อมูลที่แรงๆนะครับช่วงทุ่มครึ่งเช่นกันนะครับจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการนะครับประเมินไว้ที่850นะครับ แล้วก็ดัชนีภาคการผลิตจากธนาคารกลางฟิลาเดลเฟียนะครับก็ต้องรอดูว่าจะดีกว่าที่คาดหรือเปล่า คราวนี้เราก็มาดู ทองคำนะครับในภาพรวมของนี่ผม ภาพรวม time frame day นะครับเริ่มต้นทองคำ ใน time frame day โอเค time frame day ยังคงเป็น up trend นะครับแต่ว่าก็เข้าสู่ในกรอบที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับที่ผมตีสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับสังเกตดูนะครับ ก็คราวนี้ราคาเมื่อคืนเนี่ยก็ขึ้นไปได้แค่ประมาณสัก 1970 1971 นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาครับแต่ก็ยังไม่หลุดกรอบนะครับสามเหลี่ยม ที่ตีไว้กรอบทางด้านล่างรูปแบบในสามเหลี่ยมก็คือโซนประมาณสัก 1922 1920 นะครับ คราวนี้ถ้ามุมมองของการ run ระยะยาวนะครับหรือผู้ที่เล่นแบบ run trend ไปเลยแบบถือกันเป็น week นะครับก็หรือถือเป็นสัปดาห์เงี้ย ผมมองว่าควรจะมารอรับใกล้ๆ โซนเนี่ยครับโซนราคาประมาณสัก 1915 1920 นะครับ ในโซนนี้รับของได้นะครับแล้วก็ stop loss นะครับหากราคาหลุด โซน 1,900 ลงไปครับนี่ต้อง stop loss นะครับสำหรับผู้ที่ถือ run trend แล้วก็คราวนี้เรามาดูข้อมูลที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ทองคำรายวันนะครับเริ่มต้นจากผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ10 ปีนะครับ มีการย่อตัวลงนะครับเนี่ยย่อตัวลงนะครับจาก ตัว trend line ที่ผมตีไว้แล้วก็ลองมาดูว่าจะทะลุกรอบลงไปได้ไหมนะครับกรอบตรงนี้ ถ้าเกิดราคาสามารถยืนแล้ว ชนแล้วเด้งขึ้นไปนะครับ ผมก็คิดว่าอาจจะมีผลทำให้ราคาทองคำย่อตัวลงแต่ถ้าเกิดทะลุลงมาเนี่ยต้องรอดูว่าจะสามารถหลุด low ด้านล่างหรือเปล่านะครับถ้าหลุด low ด้านล่างลงไปก็จะมีผลลบ ไม่ใช่ครับผลบวกกับทองคำอาจจะทำให้ทองคำนั้นดีดตัวขึ้นได้นะครับและคราวนี้ข้อมูลที่เกี่ยวกับทองคำที่มีผลกระทบโดยตรงเลยก็คือตัว dollar index นะครับ ตัว dollar index เริ่มต้นจาก Time Frame Day ก่อนเลย เห็นไหมครับมีการย่อตัวลงมาออกทางด้านข้างมาประมาณสัก2สัปดาห์แล้ว แล้วก็ลงไปทำ low ประมาณสักโซนสัก 91.7 นะครับ แล้วก็ ดีขึ้นมายืนเหนือ 93.2 นะครับโซนที่เป็นแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ ช่วงนี้ก็ข่าวก็ส่งกันรัวๆเลยผมอ่านไม่ทันแล้วครับใน Twitter ก็คราวนี้เรามาดูข้อมูลตรงนี้ก็คือณปัจจุบันเนี่ยราคายืน อยู่เหนือ 93.26 นะครับ ถ้าหากหลุดกรอบลงมาทางด้านล่างลงมา ทองคำก็อาจจะมีการดีดตัวขึ้นได้นะครับ อันนี้คือสำหรับภาพใหญ่ใน Time Frame Day ในการดูนะครับ แล้วก็คราวนี้ เดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อน เรามาดู ใน Time Frame ย่อยลงมานะครับสำหรับการเล่น Day Trade วันนี้อันนี้เดี๋ยวดูข้อมูลทองคำดีกว่า เห็นไหมครับนี่ข้อมูลทองคำภาพ day ภาพรวมนะครับสำหรับภาพใหญ่ คราวนี้เราดูภาพเล็กกันสำหรับการเล่นระยะสั้นในวันนี้นะครับ การเล่นระยะสั้นในวันนี้ราคาทองคำสามารถขึ้นไปสูงสุดได้ที่ 1,959 นะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 1,936 ราคาณตอนกำลังบันทึกอยู่เนี่ยอยู่ที่ 1942 นะครับ กรอบสำหรับการเล่นเนี่ยผมมองว่าต้องดูการแนวรับแนวต้านภาพนี้ก่อน โอเค ผมมองว่ากรอบที่น่าควรจะรับนะครับ ที่น่าควรจะรับก็คือ โซนเนี่ยครับประมาณสัก 19ไกลไปครับ อาจจะเป็นสักโซนประมาณสัก 1932 ครับ 1932 1930 โซนนะครับจนกระทั่งถึง 1925เนี่ยรับฝั่ง buy ได้ครับ แล้ว stop loss นะครับหากราคาหลุดลงไปที่ 1915 นะครับนี่ stop loss ฝั่ง buy เลย ส่วนเป้าในการ take profit เนี่ยผมมองว่าจากภาพใหญ่ที่เราเห็นนะครับแนว time frame 1ชั่วโมงเนี่ย high มันย่อตัวลงเรื่อยๆนะครับจากเส้นที่ผมตีเนี่ยเห็นไหมครับมันทำรูปแบบสามเหลี่ยมลงมา เพราะฉะนั้นแล้วเป้าในการเล่น day ของเราวันนี้ผมมองแค่ว่า 1965 ครับโดยประมาณครับถ้าหากราคาดีดตัวขึ้นมานะครับก็ take profit ฝั่ง buy ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ คราวนี้มามองที่ผู้เล่นฝั่ง sell กันบ้างผู้เล่นฝั่ง sell ผมมองว่าเข้า sell ได้โซนสักประมาณ 1965 1970 ครับเรามาเข้า sell ช่วงนั้น แล้วก็ stop loss นะครับหากราคาหลุดโซน 1985 ขึ้นไปครับเป้าในการ take profit เนี่ย ผมมองแค่โซนประมาณนี้ครับ ประมาณสัก เดี๋ยวครับเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง วัดก่อน โซนในการ take profit ฝั่ง sell ผมมองแค่ประมาณ 1930 ครับ 1925 ครับนี่ take profit ได้เลยนะครับหรือใครจะถือลุ้นมาลุ้นจะทะลุกรอบล่างไหมที่ 19 1920 1922 นะครับโซนนี้ก็ได้ครับแต่ตามกรอบเลยครับที่ตีไว้ ก็อย่าลืมนะครับการเทรดเนี่ยควรจะวาง position ให้มีความเสี่ยงต่ำนะครับ วางในโซนแนวรับแนวต้านเป็นหลัก แล้วก็พยายามอย่าเปิดล็อตที่ใหญ่เกินไปนะครับไม่งั้นคุณก็อาจจะระเบิดได้ วันนี้ข่าวหลักๆก็จะมีช่วงทุ่มครึ่งครับที่ข่าวแรงๆนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับยังไงก็ใครชื่นชอบนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอีกข้อมูลนึงเดี๋ยวผมกำลังนึกอยู่ แล้วก็ข้อมูลทองคำนะครับมีทุกวัน ไม่ต้องห่วงนะครับก็มีถูกบ้าง หรือใครจะเอาไปข้อมูลไปประยุกต์ใช้ตรงไหนก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับฟังนะครับวันนี้สวัสดีครับ